เราไม่รู้ตัวหรอกแล้วว่าเราอ่ะไม่เคยคิดว่าตัวเราอ่ะสวยหรือไม่สวยมันเหมือนคนบ้านนอกอ่ะ
อืม
แล้วก็ปกติของเราแหละไปทำงานเนี่ยคนก็เหมือนคนมาจีบเยอะอ่ะเอาง่ายๆ
อา
เป็นทหารเรือเก่านะคะอ่า
อุ๊ย <chuckles>
<laughs> พอกลับมาเกษียณกลับมาเนี่ยก็จะเจอพี่ๆไอ้น้องๆในในตลาดน้ำเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยพี่อ่ะเป็นไอดอลหนูเลยพอเช้าเดินมาเนี่ยหนูจะต้องวิ่งไปดูพี่แล้วทุกวันแล้วพี่สวยที่สุดอะไรแบบนี้
อืม <chuckles>
อันนี้พอฟังแล้วมันก็ทำให้เราชื่นใจ
อืม
มันให้ใจเราฟูไง
อา
แล้วก็มีชีวิตชีวาเนี่ยแหละอยู่ได้ทุกวันนี้สดใสหน่อยก็เนี่ยได้ฟังคำพูดดีๆจากเนี่ยหลายๆคนแบบนี้แหละคำพูดที่ดีเรารับคำพูดที่ดีมันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยสดชื่นเบิกบานเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดกับใครก็ต้องใช้คำพูดดีๆเช่นกันรักทุกคนค่ะ
อืม
<laughs>